ครับสวัสดีครับ ผมชื่อชัยนะครับ อตอนนี้อายุ สี่สิบสอง ปี วันนี้วันที่ สาม พฤษภา ลองพิสูจน์ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง ในการบำรุงผิวหน้า ตอนนี้ก็คือปัญหาคือว่า อายุเรามากแล้ว นี่ครับ เริ่มจากหน้าผาก หน้าผากเนี่ย จะมีริ้ว ริ้วรอยย่นบนหน้าผาก เนื่องจากว่า ชอบทำหน้าผาก ชอบทำคิ้วขึ้นอย่างเงี้ย รอยย่นตรงนี้เกิดขึ้นมา เมื่อก่อนมันก็ไม่ไม่ชัด ทีนี้ก็เริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้นมาก แล้ว รอยตีนกาตรงนี้ เวลาจะเห็นชัดตรงนี้ เป็นจะเป็นค่อนข้างจะ ถ้าอย่างเงี้ยจะร่องลึก คือถ้าถ้าเนี้ยอย่างเงี้ยชัดเห็นชัดเลย อย่างเงี้ยชัดเจน ชัดเจน แล้วก็รูขุมขนซึ่งเป็น รูขุมขนส่วนหนึ่ง แล้วก็ร่องรอยร่องรอยสิวส่วนหนึ่ง รูขุมขนกว้างขึ้น อายุเยอะ เขาเรียกอะไร ความยืดหยุ่นของใบหน้าก็น้อยลง ก็ กลายเป็นว่า เวลาทำให้มองเห็น รูขุมขนกับกับรอยร่องรอยของ ของแผล แผลสิวเยอะขึ้น ดูด้านนี้ให้ชัด ครับ ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผลจริง เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ ผมใช้ครับ กลับมาแล้วครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ตั้งแต่ครั้งก่อนก็คือวันที่ สาม พฤษภา ที่เราว่าจะมาพิสูจน์ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง วันนั้นผมใช้เป็นวันแรก แล้วก็ผ่านมาสองเดือนครึ่ง รู้สึกประทับใจมากๆครับ นี่ครับ รูขุมขนที่เคยว่ามันกว้างนะครับ ตื้นลง ตื้นขึ้นมาเยอะมากเลย รู ร่องรอยแผลสิวดีขึ้นมาก แทบจะแบบไม่เห็นเลย และความยืดหยุ่นของของแก้มเนี่ย ของของกล้ามเลย ของกล้ามเนื้อผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นเยอะ ร่องรอยตีนกา ร่องหน้าผาก ตื้นขึ้นมากๆ ตอนนั้นเป็นร่องลึกเลย แล้วก็หน้านะกระจ่างใสขึ้น ดูฟูฟูดูฟูขึ้น อือฮึ รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์นี้มาก อยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าคืออะไร นี่เลยครับ ตัวนี้เลยครับ ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจากเจอเนสครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้กับคนที่ส่งลิงก์วิดีโอนี้มาให้ หรือสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะครับ ติดต่อกับคนที่ส่งลิงก์วิดีโอได้เลยครับ ครับ โชคดีครับ ขอบคุณครับ
ที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน